ค่ะวันนี้เราจะมาดอง กระหล่ำปลีแล้วก็หัวหอมนะคะทานกับน้ำพริกหรือทานเคียงคู่กับอาหารอื่นนะคะ ดองในแบบที่ทำง่ายๆบ้านๆนะคะแม่ขุนทองก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้มันเป็นมะพร้าวเผานะคะเป็นน้ำมะพร้าวเผามันก็ได้ออกแดงๆเราจะใช้ผัก2อย่างนะคะมีต้นหอมนะคะ20ต้นแม่ขุนทองล้างน้ำนะคะแล้วก็หั่นท่อน เป็นแบบเป็นปลายกับหัวนะคะหั่นครึ่งจะได้ทานง่ายๆนะคะแล้วก็มีกระหล่ำปลีนะคะหัวขนาดกลางนะคะ หั่นให้มันเล็กนิดนึงนะคะลงมาอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ1หัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยำเกลือก่อนนะคะขยำเกลือให้ ต้นหอมนะคะให้มันคลายความขื่นของมันนะคะใส่เกลือประมาณนึงนะคะ ขยำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเอา น้ำที่มันออกจากผักนะคะเททิ้งแล้วเราค่อย มาดองกับน้ำมะพร้าวกันนะคะ มาบีบน้ำออก อันนี้ก็เช่นกันนะคะกะหล่ำ ใส่ประมาณนึง ก็ขยำ ขยำให้มันอ่อนตัวนิดนึงนะคะ ก็บีบน้ำออกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ขยำมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะ มาบีบน้ำออกนะคะล้างน้ำไปน้ำนึงนะคะอย่างนี้นะคะอันนี้ ล้าง เดี๋ยวบีบน้ำออกนะคะ รวมกับต้นหอมเลยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำในต้นหอม นี่นะคะ ดูมันเยอะนะคะแต่พอเราทำแล้วมันก็พอเราขยำอะไรพวกนี้แล้ว ก็เหลือน้อยนิดเดียว ค่ะ ใส่น้ำมะพร้าว เกลือไป2ช้อน น้ำตาลทรายไปนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ผัก ดองสักประมาณคืนนึงก็สามารถทานได้แล้วเหมือนกันนะคะแต่ถ้าอยากให้รสชาติดีก็ประมาณสัก2-3 วันนะคะ ก็จะออกเปรี้ยว มีรสชาติเปรี้ยวไปด้วย เราก็จะใส่พริก ชี้ฟ้าแดงไปนะคะ สักประมาณ 7-8 เม็ดนะคะ เผื่ออยากทานคู่กันเผ็ดๆนะคะ ดูแซ่บๆเลย คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่กระปุกเลยนะคะอยากแนะนำให้เป็นกระปุกแก้วนะคะ ก็จะเตรียมตัดถุง 6x9 นะคะ ตัวนี้นะคะ 2 แผ่น ไว้ ค่ะ นี่นะคะ เราจัดการดองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้ ค่ะหรือจะไว้อุณหภูมิข้างนอกก็ได้นะคะ ครบ2วันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ผักดอง นี่ ค่ะ แม่ขุนทองลองชิมแล้วนะคะ กรอบอร่อยมากเลยนะคะ เปรี้ยวแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะคีบใส่จานของเรานะคะ ถ้าใครอยากเอาไปล้างน้ำสักน้ำหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะทานเลยก็ได้นะคะ เพราะเราดองน้ำมะพร้าวก็สะอาดอยู่แล้วเนาะ นี่นะคะ ลองชิมดูนะคะ กรอบอร่อยมากเลยนะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ